สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ ก้าวเดินตาม รัตนะ ที่งดงาม เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริง ทานศีล ภาวนา ให้คุณค่า อย่างแท้จริง มุ่งมั่น ไม่ประวิง
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงกล้าว เจริญสุขสวัสดีท่านผู้สนใจสดับพระสัทธรรมทุกคนทุกท่านณโอกาสนี้ เช้านี้ก็ฟังธรรมบทเรื่องที่หกสิบเจ็ดแล้วก็หกสิบแปด ปรากฏในบัณฑิตวรรค วรรคที่พูดถึงความเป็นบัณฑิต ฟังไปหลายเรื่องด้วยกัน ได้เป็นบัณฑิตบ้างหรือยังสักหัวข้อหนึ่ง เรื่อง ที่หกสิบเจ็ดก็เป็นเรื่องของภิกษุห้าร้อยรูป หัวข้อที่ตั้งไว้ก็คือลา กับม้าอาชาไนย ลากับม้าอาชาไนย อันไหนฟังดูมี มีค่ามากกว่ากัน ม้าอาชาไนย ดูสูงค่า คนเราก็ลาก็มีม้าอาชาไนยก็มี เรานี่เป็นอะไร เป็นคนม้าอาชาไนย ขนาดนั้นเลยเนาะ เอามาดูกันก่อนนะ เวลาอาชาไนยด้วย เป็นลาอาชาไนยหรือเปล่า เรื่องราวเนี่ยได้เกิดขึ้นท่านเล่าถึงครั้งประถมโพธิกาล ก็คือช่วงแรกตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคราวนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปที่เมืองเวลัญชาพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อย นะ พอไปถึงที่นั่นเนี่ย พราหมณ์เวลัญชพราหมณ์เนี่ย ก็คือรอโอกาสมานาน ด้วยได้ยินกิตติศัพท์ พฤติกรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่พระองค์ เกิดมา ก็ไม่เคย แสดงอาการนบไหว้ใครเลย แม้กระทั่งบิดาตนเอง เนี่ยท่านตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคือไม่เคยได้ไหว้ใครเลยจริงๆนะ ไม่ใช่ถือตัวนะ ไม่ใช่ถือตัวแต่เกรงจะเป็นโทษแก่ผู้อื่น ด้วยความที่ ประเสริฐของท่านนั่นแหละ ทีนี้เนี่ย ถ้ามองอย่างชาวโลกปัจจุบันก็คงจะมีไม่น้อยที่นึกตำหนิข้อนี้ สมัยนั้นก็มี หนึ่งในคนตำหนิก็คือเวรัญชพราหมณ์นี่แหละ ตำหนิพระพุทธเจ้าค่อนข้างหนัก นะคือตำหนิว่าเป็นผู้มาล้างผลาญประเพณีที่ดีงามของโลก เป็นผู้น้อยแต่ไม่ไหว้ผู้ใหญ่ทำนองนี้เป็นประเด็นที่แกถือว่าเสียหายมาก นะพอมีโอกาสเข้าไป หาพระพุทธเจ้าก็เลยไปตำหนิเรื่องนี้แหละ ตำหนิกันตั้งหลายประเด็นนะ ซึ่งพระพุทธเจ้า ก็จะ โยงเข้าหาธรรมะ เช่นเขาบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนช่างกำจัด หมายถึงกำจัดประเพณีของโลก นะมาขวางโลกทำนองนี้ท่านก็บอกว่าพระองค์เนี่ยกำจัดจริง แต่ไม่ใช่ความหมายเดียวกันกับที่ท่านมุ่งกล่าว แต่พระองค์นี่สอนให้กำจัดพวกราคะโทสะโมหะกิเลสอกุศลธรรมทั้งหลาย นะซึ่งจะเป็นเหตุนำความเศร้าหมองเดือดร้อนนำทุกข์มาให้แก่ชีวิต พระองค์ก็จะพูดโยงเข้าหาธรรมะ สุดท้ายแกก็ไม่ยอมเปิดใจยอมรับ นะจนพระพุทธเจ้าต้องอุปมาเรื่องหนึ่งให้ฟัง เปรียบเหมือน ไก่ ที่มัน คลอดเป็นฟองออกมาฟองไข่ออกมา แปดบ้างสิบบ้างสิบสองบ้างแม่ไก่ก็จะกก แม่ไก่ก็จะฟัก พยายามฟักให้ความอบอุ่นแก่ฟองไข่ สุดท้าย นะในบรรดาไข่ หลายๆฟองนั้นเนี่ย นะตัวที่อยู่ข้างในตัวไหนแข็งแรงสดมันก็จะใช้จะงอยปากหรือเล็บของมันเนี่ยจิกเปลือกออกมานะการที่จะนับว่าไก่ตัวไหนเป็นตัวพี่เนี่ย เขาเป็นนับตอนคลอดหรือตอนจิกเปลือกออกมา เออตอนจิกเปลือกออกมานั่นน่ะคือตัวพี่ ตัวที่เกิดก่อนใครตัวที่เป็นพี่ใหญ่ พระองค์ก็เลยบอกว่าในบรรดาสัตว์โลกที่เกิดมา ว่าไปแล้วก็ไม่ต่างจากพวกไข่เพราะว่ามันมีฟองกิเลสอวิชชาหุ้มอยู่ เกิดมาเนี่ยทุกคนก็ยังไม่ต่างกันเพราะว่ายังมีอวิชชาฟองอวิชชาหุ้มอยู่ แต่พระองค์เนี่ยเกิดญาณที่จะเข้ามาจิก มาทำลายฟองอวิชชานั้นก่อนใคร ด้วยความหมายนี้แหละพระองค์จึงบอกว่า ความเป็นพี่ใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะถ้าจะ บอกว่าเกิดมาทุกคนไม่ต่างกันเพราะไม่มีเปลือกอวิชชาหุ้ม ผู้ที่จิกเปลือกอวิชชาได้ก่อนก็เปรียบเหมือนไก่ตัวพี่ นี่คือความหมายที่พระองค์สื่อซึ่งแกก็มีปัญญานะพราหมณ์ พอรู้ว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นแบบนี้จริงแกก็ยอมรับ แล้วก็ไม่มีข้อกังขาใดๆถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แล้วก็นิมนต์ ทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้ากับทั้งภิกษุที่มาด้วยเนี่ย จำพรรษาที่เมืองเวรัญชา ซึ่งต่อให้ไม่มีชาวเมืองมาร่วมบุญด้วย แกคนเดียว มีทรัพย์พอที่จะเลี้ยงดูพระได้จำ จำนวนห้าร้อยเป็นเวลาถึงสามเดือนสบายๆแกจึงกล้านิมนต์ แต่ประเด็นก็คือว่า พอ พระพุทธเจ้ารับนิมนต์ไปแล้ว ซึ่งพระองค์ก็จะรู้อยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มารก็เข้ามาแทรก ทำให้ผู้นิมนต์เนี่ย นะไม่ได้มีใจมีสติระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระสงฆ์แม้สักวันเดียว อยู่ตั้งนานสามเดือนเนี่ยคือมันทำให้ไม่คิดถึงเลยนะ มารเนี่ย เมืองเวรัญชาปีนั้นก็พอดีเลยทีนี้เกิดทุพพิกภัย นะ อันตรายจากอาหารการกินเนี่ยมัน หายากข้าวยากหมากแพงขึ้นมา ภิกษุเที่ยวไปบิณฑบาตทั่วเมืองก็ไม่ได้อาหารแม้แต่เพียงทัพพีเดียว จึงอยู่ลำบาก พวกพ่อค้าม้าที่มาจากเมืองไกลเขาก็มาขายม้า มาติดฤดูฝน ก็เลยกั้นเขตพื้นที่ให้ม้าพักอยู่รอข้ามแม่น้ำจะไปขายม้าต่อ นะก็เลยได้เป็น นะที่ บิณฑบาตสำหรับภิกษุทั้งหลาย นะภิกษุทั้งหลาย นะเมื่อบิณฑบาตในเมืองไม่ได้ก็เลยเดินไปที่ พวกพวกพ่อค้าม้า พวกพ่อค้าม้าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับมารทีนี้เพราะว่าตอนที่มารเนี่ยมันใช้ ใช้อภินิหารของของมารทำให้ชาวเมืองเนี่ยไม่เห็นพระเนี่ย ไม่เกี่ยวกับพ่อค้าม้าเขาก็เลยเห็นพระ แล้วก็พื้นฐานเขาก็มีศรัทธา นะพื้นฐานของพ่อค้าม้าเนี่ยมีศรัทธาอยู่ เขาก็เลย ปรารภกับพระว่าถ้าเป็นที่เมืองเขาบ้านเขา เขาสามารถที่จะถวายอาหาร นะแด่พระภิกษุทั้งหลายเนี่ยไม่ลำบากเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ถือว่ามาไกล ไม่ได้มี เสบียงอะไรที่จะเพียงพอดูแลพระภิกษุเป็นอย่างดี นะที่พอจะมีก็คือแบ่งข้าวม้า ม้าก็มีจำนวนห้าร้อยตัว ซึ่งข้าวสำหรับเลี้ยงม้าเนี่ย มันจะมีหญ้ามีอะไรด้วยซึ่งตามธรรมชาติมี แต่ว่าข้าวที่เขาจะมาเสริมอาหารให้มันเนี่ย มันเป็นข้าว นะข้าวแดง ข้าวสำหรับม้า อืม ก็คือจะทำให้ม้าเนี่ยสองมื้อเช้ากับเย็น นะพอเห็นพระไม่มีอาหาร แล้วก็รู้ว่าบิณฑบาตในเมืองไม่ได้ เขาก็เลยตัดอาหารม้ามื้อหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกพระด้วยนะว่าถ้าเป็นปกติที่บ้านเขาเขาก็ไม่ได้ทำบุญด้วยของแบบเนี้ย มันเป็นข้าวคุณภาพต่ำไป แต่ตอนนี้มันจำเป็นมันมีอยู่แค่นี้ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร พระภิกษุได้รับข้าวไปแล้ว คนที่จะไปช่วยหุงต้มให้ก็ไม่มีท่านก็เลยใช้วิธีตำ ข้าวสารเนี่ยตำกินได้แต่อย่าไปหุงกินเองนะ หุงกินเองไม่ได้ไม่ไม่ใช่วิสัยของพระภิกษุ ถ้ามีสามเณรสามเณรหุงได้โยมหุงได้พระห้ามหุงต้ม ถ้าของที่สุกมาแล้วอุ่นได้ แต่ถ้าของที่ยังไม่สุกอย่าไปหุงต้มเอง เพราะฉะนั้นท่านก็เลยใช้วิธีแก้ปัญหาง่ายๆตำ ตำให้มันเป็นแป้งป่นๆแล้วก็เอาน้ำชุบ ให้มันติดเป็นคำได้ก็ ฉันกันเลย นะลองดูไหมสักมื้อหนึ่ง จะได้สัมผัสว่า ภิกษุทั้งหลายท่านอยู่กันอย่างนั้นตั้งสามเดือน นะพระพุทธเจ้าก็เสวยแบบนั้นแหละสามเดือนแต่ว่าอาหารพระพุทธเจ้าก็ยังมีพวกเทวดาก็มาใส่ ทิพโอชาเข้าไปทุกคำ นะก็ เลยได้รับสารอาหาร นะด้วยปกติเหมือนเดิม แต่ประเด็นก็คือว่าภิกษุทั้งหมดเนี่ย นะอยู่กันแบบนั้นไม่มีผู้ใดเกิดความ เกิดจิตลังเลว่าเราควรจะไปที่อื่น แม้ว่าโดยวินัยจะ สามารถไปจำพรรษาที่อื่นได้ถ้ามันมีเหตุแบบนี้แต่จิตของภิกษุทั้งหมดนั้นก็ปกติดี นะฉันเสร็จก็เพียรพยายาม นะอยู่กับ สมาบัติหรือว่าอยู่กับ วิหารธรรม นะที่ตนเองคุ้นเคย นะก็เพราะว่าในกลุ่มภิกษุนั้นเนี่ย ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์มีแต่พระอานนท์ที่เป็นพระโสดาบัน แต่พระโมคคัลลานะเนี่ยก็อาศัยกรุณาเห็นเพื่อนลำบากเห็นชาวเมืองลำบากด้วยทุพพิกภัยก็เลย ท่านไปขอเสนอให้ ตนเองเนี่ยจะพลิกดินขึ้นมาข้างล่างดินเป็นง่วนดินกินได้ นะชาวเมืองจะได้มีอาหารกัน โดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุมัติ ท่านจะพาภิกษุทั้งหลายไปบิณฑบาตที่อุตรกุรุทวีป นะโดยทำให้แม่น้ำไอ้น้ำสมุทรสีทันดรเนี่ย ที่ขั้นระหว่างทวีปตั้งไกลเนี่ยเหลือเท่าร่องน้ำก้าวเพียงก้าวเดียว นะ ก็จะไปถึงทวีปนู้นได้ ท่านก็จะทำแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุมัติ นะปรารภก็เพื่อภิกษุในอนาคตนั่นแหละ ถ้า ท่านทำตอนนั้น หนึ่งนอกจากจะไป แทรกแซงกระบวนการให้ผลของกรรม นะก็ยังจะเป็นการ นะเมื่อชาวโลกเขารู้ว่าพระแต่ก่อนเนี่ยทำแบบนี้ได้ ถ้าในสมัยหลังมาเกิดภัยพิบัติขึ้นมาแล้วพระ สมัยหลังๆมาทำไม่ได้เขาตำหนิพระ ผู้คนตำหนิพระก็จะเป็นโทษนะที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้คนอีก นะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าภิกษุทั้งหลายเนี่ยนิ่ง นะนิ่งสงบไม่มี การทำหน้าให้ผิดปกติ จากเหตุการณ์นั้นผ่านไปจำพรรษาครบสามเดือน ก็ไปลาเวรัญชพราหมณ์เวรัญชพราหมณ์ตอนที่พระพุทธเจ้าไปลาเนี่ย บอกว่าจะเดินทางเนี่ยแกได้สติ มันพ้นช่วงเวลาที่มารมาแทรกแซงด้วยแกก็เลยสลดใจว่า เออเรานิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์อยู่แต่เราก็ไม่เคยไปดูแลเลย แกก็เลยขอให้อยู่อีกวันหนึ่ง นะแกก็เลยทำเครื่องปัจจัยไทยธรรม ทั้งอาหารทั้งผ้านะ ถวายทานเสร็จพระองค์ก็เสด็จจากเมืองนั้นไปจนถึงสาวัตถี นะชาวกรุงสาวัตถีก็ได้ช่วยกัน นะต้อนรับพระพุทธเจ้าครับคณะภิกษุสงฆ์ ในเวลานั้นก็มีคนกินเดนที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยรอกินอาหารเหลือพระเนี่ยประมาณห้าร้อยโอ้แต่มันมันเยอะจังเนาะ อ่าเขาก็อยู่แถวๆใกล้ๆวัดพอถึงเวลาอาหารเขาก็จะมานั่งรอกันสลอน พอเหลือพระเขาก็ไปกินกัน กินเสร็จแล้วทำยังไง นะไปโห่ร้องกระโดดโลดเต้นกันที่ฝั่งแม่น้ำเล่นมวยปล้ำ หกเขมรตีลังกากัน เสียงดังเจี้ยวเจ้านะสนั่นหวั่นไหวกันอยู่ นะพอถึงเวลา นะเขาก็นอน อืมพอถ้าเหนื่อยเขาก็นอนตื่นมาก็มาเล่นมาซ้อมมวยปล้ำกัน นะ พวกภิกษุก็เลย มาเปรียบเทียบพฤติกรรมสนทนากันว่า ดูเถิดท่านทั้งหลายในเวลาทุพพิกภัย นะสมัยตอนที่ลำบากเนี่ยคนพวกนี้ไม่มีแรง ก็นอนป่วยกัน ทำท่าเหมือนคนป่วยตอนนี้พอได้กินอาหาร ก็ออกอาการแปลกๆทั้งแผลง ส่วนพวกภิกษุเนี่ย สมัยที่ทุพพิกภัยที่เวรัญชาท่านก็สงบ ทุกๆสมัยก็ยังสงบเสงี่ยมอยู่เหมือนเดิม พระพุทธเจ้าก็เลยเสด็จมาที่โรงธรรม นะแจ้งเรื่องนี้ นะให้ประเด็นแก่ภิกษุทั้งหลายได้ทราบความแตกต่างว่า ในกาลก่อนคนกินเดนเหล่านี้เกิดในกำเนิดลา เป็นลาห้าร้อย ได้ดื่มน้ำมีรสน้อยอันเลวซึ่งการนับว่าเป็นน้ำหาง นะก็โดยการที่ คือมันจะมีม้าอาชาไนยม้าสินทบ ที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาเอาลูกจันทร์มาคั้นเป็นน้ำปานะให้ม้าดื่ม ส่วนกาก กากของของไอ้ลูกจันทร์เนี่ยเขาก็จะไปขยำน้ำเป็นหางหางหางน้ำน่ะ ให้ลามันกิน นะทีนี้ม้าอาชาไนยเนี่ยมันเป็นรสเลิศ แต่เขากินแล้วเขาก็ สามารถอยู่นิ่งสติ การตั้งสติเขาดีกว่าพวกลาเนี่ยพอได้ดื่มน้ำแบบนั้นมันเมา มันเมามันมีอาการเมา พอเมามันก็แสดงอาการเล่นกัน นะเสียงดังกระโดดโลดเต้นหยอกกันต่างๆนะนี่ไอ้ไอ้พวกหนึ่งเนี่ยกินน้ำหางมันเท่านั้น นะก็แสดงพฤติกรรมแบบเมา นะไอ้ตัวที่มันดื่มแบบหัวน้ำเลยเนี่ย นะก็ยังนิ่งสนิท เมื่อจะทรงแสดงกิริยาของลาเหล่านั้นนะสมัย ตอนชาติก่อนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย พอได้สดับเสียงของลา ชาติก่อนนะนะพอลามันแสดงพฤติกรรมเหล่านั้น นะพระราชามาถามท่านก็เลยได้กราบทูลแด่พระราชา ว่าความเมาย่อมบังเกิดแก่พวกลาเพราะดื่มกินน้ำหางมีรสน้อยอันเลว แต่ความเมาย่อมไม่เกิดแก่ม้าสินทบชาติอาชาไนย เพราะดื่มรสที่ประณีตนี้ข้าแต่พระราชาผู้เป็นจอมคน ลานั้นเป็นสัตว์มีชาติเลวดื่มน้ำมีรสน้อย อันรสนั้นถูกต้องแล้วย่อมเมาส่วนม้าอาชาไนย ผู้เอาธุระเสมอ เกิดในตระกูลที่ดีดื่มรสที่เลิศแล้วก็หาเมาไม่ พวกเราก็เหมือนกันทีนี้ถ้ากินอะไรเข้าไป กินอาหารแล้วก็เมานอน นะไม่ปรารภความเพียร นะอาหาร แทนที่ได้กำลังวังชาแล้วจะไปเพียรพยายามท่องบนสาธยายหรือใส่ใจกรรมฐานต่างๆถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็จะเป็นลานะ ตกลงเราเป็นอะไรทีนี้ หลังจากฟังรายละเอียดแล้วนี่เรายังเป็นม้าอาชาไนยอยู่หรือเปล่าเนี่ย นะ โอ้ยได้เป็นลาอาชาไนยก็ยังดีนะไม่จะเป็นลาอะไรก็ไม่รู้สินะ ภิกษุทั้งหลายสัตบุรุษเว้นธรรมคือความโลภแล้ว ย่อมเป็น ผู้ไม่มีวิการคือความผิดปกติเลยทั้งในเวลาที่ถึงความสุขทั้งในเวลาที่ถึงความทุกข์ สุขท่านก็มีวิถีวิธีที่ถูกต้องได้รับทุกข์ท่านก็มีวิธีที่ถูกต้องเหมือนเดิม เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงได้ตรัสพระคาถานี้ เป็นคาถาในเนื้อเรื่องนี้นะ คำแปลเลยแล้วกัน สัตบุรุษทั้งหลายย่อมเว้นในธรรมทั้งปวงแล สัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่บ่นเพ้อเพราะความปรารถนากาม บัณฑิตทั้งหลายอันสุขหรือทุกข์ถูกต้องแล้ว ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง นะ ก็คือ เว้นในธรรมทั้งปวงเนี่ยธรรมทั้งปวงที่ว่าก็คือ ธรรมมีขันธ์เป็นต้น นะ ส่วนบุรุษคนที่ดีเนี่ยชื่อว่าสัตบุรุษในที่นี้นะเอาคนดีเอาเอาคนดีนะยังไม่ได้เอาพระ อรหันต์โดยโดยตรงซะทีเดียวแต่ก็รวมรวมด้วยแต่ว่าเริ่มไปจากคนดีก็เป็นได้ คำว่าเว้นคือสัตบุรุษเมื่อคลาฉันทราคะออกด้วยอำนาจอรหัตตมรรค ชื่อว่าย่อมเว้นด้วยฉันทราย่อมเว้นฉันทราคะ โอ้อันนี้เอาสูงมากเลยที่บอกว่าเว้นในธรรมทั้งปวงก็คือไม่ยินดีในพวกขันธ์อายตนะธาตุนั่นแหละ ไม่บ่นเพ้อเพราะปรารถนากาม เวลาเราอยากได้กามเนี่ยเราบ่นกันไหม บ่นเนาะอยากถูกหวย โอ้ยฝนทำไมไม่ตกบ้างเนี่ยข้าวไม่งามเลยนี่บ่น เก็บเห็ดก็ไม่ได้บ่นไหมบ่นนี่นี่เนาะอืมหลายอย่างเนี่ยกามเนี่ยทำให้คนบ่น บ่นอย่างนั้นบ่นอย่างนี้เรานี่แหละเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย <laughs> คำว่าสัตบุรุษไม่บ่นความว่าสัตบุรุษทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมไม่บ่นเพ้อด้วยตนเองเลย แล้วก็ไม่ไปทำให้คนอื่นเขาบ่นด้วยเพราะเหตุแห่งกามจริงอยู่ภิกษุเหล่าใดเข้าไปเพื่ออาหาร นะเวลาไปเนี่ยตั้งอยู่ในอำนาจความต้องการ กล่าวคำเป็นต้นว่าโยม นะ นะบุตรภรรยาของท่านยังอยู่สบายดีหรือ นะอุปัทวะอันตรายใดๆมีราชภัยและโจรภัยเป็นต้น มิได้มีในสัตว์เลี้ยง นะที่พวกท่านทั้งหลายเลี้ยงไว้ดอกหรือ นี่ก็คือไปตีสนิทนั่นเองความหมายนะ ก็อยากได้เนี่ยก็ต้องไป ทำตัวตีสนิทกับเขา ภิกษุเหล่านั้นชื่อว่าบ่นเพ้อเอง แบบนี้เรียกว่าบ่นเพ้อละ ครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้วพูดให้เขานิมนต์ตนว่า อย่างนั้นขอรับพวกผมทุกคนมีความสุขสบายดี นะอุปัทวะใดๆก็ไม่มี ตอนนี้เรือนของผมก็มีข้าวน้ำมากมาย นิมนต์ท่านอยู่ที่นี่แหละ อันนี้ก็คือให้คนอื่นเขาบ่นด้วย แบบนี้อาการแบบนี้ก็คือให้คนอื่นบ่น ตอนแรกที่ตนเองไปทักทายเนี่ย เป็นตนเองบ่น พอเขาพูดตอบมาแบบนี้ก็เป็นคนอื่นบ่น ส่วนสัตบุรุษทั้งหลายย่อมไม่ทำการบ่นเพ้อแม้ทั้งสองอย่างนี้ คำว่าอันสุขหรือทุกข์ถูกต้องแล้ว เป็นเพียงเทศนา ที่จริงก็คือโลกธรรมแปด สุขกับทุกข์เป็นหนึ่งในโลกธรรม นะแต่ความหมายที่เหลืออยู่ก็คือเอาโลกธรรมทั้งแปด เวลาประสบโลกธรรมฝ่ายดีก็ไม่ขึ้น เวลาประสบโลกธรรมฝ่ายต่ำฝ่ายเสียฝ่ายไม่ดีก็ไม่ลง นะ ด้วยอำนาจแห่งความยินดีหรือความยินร้าย ได้ดีมาก็พูดแบบนึง นะ ได้ไม่ดีมาก็บ่นอีกแบบนึง จบเทศนาชนเป็นจำนวนมากก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น นี่ก็เรื่องที่เกี่ยวกับลากับมาอาชาไนยเนาะ ให้เป็นลาอาชาไนยไปก่อนนะ ถ้าจะเป็นลาก็จงเป็นลาอาชาไนยหน่อยก็ยังดีนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่หกสิบแปดนะเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมเขาอยู่ยังไงจึงจะเรียกว่าตั้งอยู่ในธรรม ในกรุงสาวัตถีมีอุบาสกคนหนึ่งอยู่ครองเรือนโดยชอบธรรมตอนแรกก็มีครอบครัวนะ ซึ่งเขาก็เป็นพ่อบ้านที่ดีนะครอบครัวก็ไม่มีปัญหา ต่อมาอุบาสกพ่อบ้านเนี่ยต้องการจะบวช นั่งคุยกัน กับครอบครัวนั่นแหละพูดกับภรรยาอยู่ก็เลยเปรยขึ้นมาว่านี่เธอฉันต้องการจะไปบวชนะ นะภรรยาว่าไง ไปไปโลด ไม่ว่าเนาะ นะท่าน นะถ้ายังไงก็รอหน่อยนะฉันกำลังตั้งท้องอยู่ นะฉันจะลำบากเกินไปรอให้ฉันคลอดบุตรแข็งแรงดีซะก่อน ถ้ายังไงค่อยไป นะก็เลยเห็นใจกันก็เลยอยู่คอยเวลาที่เด็กเดินได้ นะเด็กคลอดมาแล้วก็จนโตพอเดินได้ก็ไปลานางอีก นางก็ขอร้องอีกว่า ขอให้เด็กนี้โตขึ้นอีกสักหน่อยได้เรียนจบก่อนไหมประมาณนี้เนาะ นะผู้ชายก็เลยมาคิดว่า ประโยชน์อะไรของเราด้วยหญิงนี้ที่เราจะลาหรือไม่ได้ลา เราจะทำการสลัดออกจากทุกข์เพื่อตนละ ดังนี้แล้วก็เลยไปเลยไปบวช เรียนกรรมฐานภาคเพียรพยายามอยู่ก็สามารถทำกิจบรรพชิตของตนให้สำเร็จได้ เมื่อเข้าป่าก็เพียรปฏิบัติเป็นพระอรหันต์ จากนั้นก็ย้อนกลับมาที่เมืองสาวัตถีอีก นะต้องการจะไปเยี่ยมนะไปให้ทิศให้ทางให้ธรรมะแก่เขาบ้าง นะก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปแสดงธรรมใน ในบ้านตนเองนั่นแหละนะ ให้คนที่เคยเป็นภรรยาและลูกฟัง นะแม้บุตรนั้นพอได้ฟังธรรมก็ออกบวช บวชไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน ฝ่ายภรรยาเก่าของเธอคิดว่า เราอยู่ครองเรือนเพื่อประโยชน์แก่ใคร คนเหล่านั้นทั้งคู่ก็บวชแล้วสามีก็บวชลูกก็บวช เราจะมาอยู่ทำไม บัดนี้ นะเราก็จะบวชเหมือนกันจึงออกไปบวชในสำนักนางภิกษุณี นะครั้นบวชแล้วไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน โอ้ท่าเนาะนี่เนาะ ภายหลังวันหนึ่งพวกภิกษุสนทนากัน ในโรงธรรมว่าท่านทั้งหลาย ธรรมิกะอุบาสกออกบวชได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งตนเองก็ได้เป็นที่พึ่งแก่บุตรภรรยาด้วย เพราะความที่ตนตั้งอยู่ในธรรม พระศาสดาก็เสด็จมาเสริมประเด็นอีกนะตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมดาว่าบัณฑิตไม่พึงปรารถนาความสำเร็จเพราะเหตุแห่งตน และไม่พึงปรารถนาความสำเร็จเพราะเหตุแห่งคนอื่น แต่พึงเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม นะมีธรรมเป็นที่พึ่งโดยแท้ นะแสดงธรรมโดยพระคาถาซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยว่า บัณฑิตย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งตน การครองเรือนซึ่งเกี่ยวข้องเกลือกกลั้วไปด้วย การให้ปัจจัยแก่กิเลสทั้งหลายมีความต้องการเป็นต้นนั่นแหละ นะเขาเรียกว่าเป็นการทำบาปในที่นี้นะ ไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งตนย่อมไม่ทำบาปเพราะเหตุแห่งบุคคลอื่น บัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตรไม่พึงปรารถนาทรัพย์ ไม่พึงปรารถนาแว่นแคว้น และไม่พึงปรารถนาความสำเร็จเพื่อตนโดยไม่ชอบธรรม บัณฑิตนั้นพึงเป็นผู้มีศีลมีปัญญาตั้งอยู่ในธรรม ถ้าบัณฑิตเป็นแบบนี้เราเป็นบัณฑิตไหม ถ้าคุณสมบัติเหล่านี้คือบัณฑิตเราเป็นบัณฑิตไหม <laughs> คิดยากเลยเนาะ คำว่าไม่พึงปรารถนาบุตรบัณฑิตไม่พึงปรารถนาบุตรหรือทรัพย์หรือแว่นแคว้น ด้วยกรรมลามกบัณฑิตเมื่อปรารถนาสิ่งเหล่านั้น นะต่อให้มีความต้องการก็จะไม่ทำกรรมชั่วเลย นะความสำเร็จเพื่อตนบัณฑิต ที่บอกว่าความสำเร็จเพื่อตน หมายความว่าบัณฑิตไม่พึงปรารถนาแม้ความสำเร็จเพื่อตนโดยไม่ชอบธรรม คือไม่ ย่อมไม่ทำบาปแม้เพราะเหตุแห่ง ที่จะให้ความต้องการเนี่ยมันสำเร็จ นะบุคคลผู้เห็นปานนี้นั่นแลพึงเป็นผู้มีศีลมีปัญญาและตั้งอยู่ในธรรม ไม่ควรจะเป็นโดยประการอื่น จบเทศนาเรื่องนี้ก็มีการได้ บรรลุอริยผลทั้งหลายตามสมควรแก่อุปนิสัยปัจจัยของแต่ละคนเหมือนกัน นี่ก็จบไป สองเรื่องในวันนี้เนาะ ก็สมควรแก่เวลาขออนุโมทนาทุกท่าน ยินดีเสมอมีความสุขเจริญในพระสัทธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ